มาสวัสดีค่ะมื้อนี้เราสิมากิน
ไม่รู้เนี่ย
หมูกะทะท้าลมหนาวกันค่ะเอาพี่แอร์ก็ยกไปทางน้องสิ อันกระทะ ใส่กระทะไฟฟ้าค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเด็กน้อยสิพากันคีบกินเอง ซื้อมาแต่ตลาดชุดใหญ่ชุดหนึ่งค่ะนี่ สองร้อยบาท
หนูจองไข่ไว้แล้ว
โอ้หนูจองขายไว้แล้วแกจะทำกินเองด้วยเก่งจังเลยเนี่ย ท้าลมหนาวค่ะ ทางอีสานเฮาหนาวเด้อค่ะนี่ ทางอื่นหนาวบ่กรุงเทพหนาวบ่
กรุงเทพบ่หนาว
ดีเด้อ จริงดิ โอ้ทำไมปวดเอว
วิยาไม่ได้มันไม่ได้ทอดเอ้ยมันไม่ได้ปิ้งโว้ยมันต้อง
เน่เน่เน่ อันเทน้ำซุปใส่ดิ
หมูปิ้งแม่เหรอ
เดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำเอาตะเกียบก่อน
อันนี้เอาใส่นี้เหมือนเดิม
เออใช่แต่อย่าเพิ่งใส่ ปิ้งหมูก่อนหมูก่อน คือประสื่อเนยมาใส่ว่ะ
ไม่ใส่ไม่ขายหรอ
เซเว่น
ต้องใส่เนยเหรอ
มันยังมันยังแสบ
ต้องใส่
เท่าไหร่อ่ะ
บ่รู้ ลองเบิ่งในแอปเซเว่นดิ
เสียงตู้ซ่า แม่มันเสียงตู้ซ่า
พิซซ่าเลยเหรอลูกหอมจัง
ใช่ค่ะ
หิวแล้ว เอาทำไมพี่แอมไม่เทน้ำใส่อันนี้เหรอ
เอาของตัวเองก็กิน
น้ำซุปเอามาดิโอ้จานกับว่าแจกน้ำจิ้มกับว่าเท กินข้าวกันกินอย่างเดียวขยับไปหน่อยลูกขยับไปทางนั้นเออ เอ้ย
โอ๊ย
อันนี้ของไอเดีย
เอาเทใส่น้ำซุปดิ
เออพี่แอร์ทำไมไม่เทก่อนนะ
ว่าแม่
เอา
หนูจะคิด
แกบ่ได้
มามา
ของตัวเอง
ทำไมมันไหม้เร็วจังพี่แอร์ไม่ใส่น้ำมันเหรอ
โอ๊ย
เอาไฟแรงเกินไปเหรอลูกลดไฟก่อน ยังคีบไม่ทันเลย
เอา เอาไฟเบาๆ
เออเอาเบาๆ กระทะเราจะใช้ได้กี่ครั้งมาลุ้นกันค่ะ กระทะอันนี้ร้อย ร้อยกว่าบาทค่ะนี่ส่งฟรี <laughs> อร่อยอิ่มอร่อยในงบประมาณที่แสนถูก
แม่ใส่เลยนะ
ใส่ตรงนี้ลูกใส่ตรงน้ำนี่ ใช่ค่ะหนูอย่าโยนแรงนะมันจะโดนตัวเอง
อุ้ยนี่เพิ่งต้มกิน
พี่แอนเทน้ำจิ้มดิ เอาแม่แม่ว่าจะเทเลยเอาพี่แอลพี่แอลนี่ราดเราบอลูกราดนี่
อะไรอ่ะ
นี่
เราบอ
ได้แล้ว
ลูกชิ้น
จ้าเอาใส่ลงใส่ตรงนี้
อย่าถ่ายแรง
อย่าใส่แรงนะมันจะโดน โดนตัวเอง
แค่ถลายถลายแล้วก็ลงไปเหรอ
เบาๆบาง
มันยังมาติดแม้ใส่เลยอ่ะเห็นบ่มันใหม่
เอาคือว่าแม่นะ
อุ้ยตกใจเบิด
หมูกระทะ
มันมาล่วงมือเลย
ใส่เนยเหรอ เราไม่มีเนยอ่ะ มันต้องเป็นเนยไอ้นั่นใช่ไหมเนยเนยหวานเนยเค็มเนยอะไร
เนยหวาน
เนยหวาน
เนย
แม่หนูใส่
เนาะ
หวานบ่ได้เอาไว้ตรงเนยเค็ม
นี่นะ แม่หนูใส่นี่นะ
เนยหวานไปทาขนมปัง
แม่หนูใส่นี่นะ
ยังไง
เนยอะสมมุติว่าเราซื้อมาจั่งซี้มันบ่เบิดก็เราก็ได้เอาถิ้มเนาะเอาขายหั้นเนาะ
แม่หนูใส่นะ แม่
แม่แกบ่ได้เขาเจ้าคือมันแน่นแท้
เอา เอาคนกับมันเน็ตกัน อ่าเอาใส่ ใส่ค่ะ
อ๋อมันเสียงซูซา
ยังซูซ่าซูซ่าเลย
กูอยากกินตับ
นี่เอาวางไว้ข้างนี่ค่อยได้ถือคีบด้วยกันนี่เออไม่ยกมาทำไมไก่แท้ กี้เขากี้ได้เคยแสบ กี้เขากี้
หนูจะ
กินกินหมูกะทะสิกินข้าวจี่
ท่าใคร <laughs> กี้กับกี้ท่าใคร <laughs> เอาน้ำจิ้มมันอันเดียวกันวะนี่ลูกสองถุงนี้
เอาไอ้เปลือกออกก่อนนะ
น้ำจิ้มมันอันเดียวกันไหมนี่สอง
อันนั้น
เหมือนกัน
เอ็ดอีหยังกินเลย
โอ้ยลาบเป็ด
ลาบเป็ดว่าจะแสบแท้
ใส่ผัก
ไอ้มาบ่แซ่บ
อืมสิตายเบิดล่ะ หรือมันหอนยามันสิภัยชีวิตมันบอกเปลี่ยนมันบอกสนองวะ
เออมันก็เคยเปลี่ยนเด้
แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ติ
มันเป็นเพลี้ยลงคือผักอีตู่น่ะ ปลูกไผก็บ่ได้นั่นเด้
ก็บ่ได้กินติ เป็นเพี้ย
มันเป็นเพลี้ยลง
แม่อย่าเฮ็ดแฮงมันก็ติด
โอ้ขอโทษค่ะ
แม่
เอามาค่ะ เอาลงมาเลยนี่แม่จะคีบลงให้เนื้อน่ะ ที่เป็นหมักงาน่ะเออเอาลงมาเลยเดี๋ยวแม่เคลียร์เอง
ไปบ้านหนองสะพังแม่ใหญ่นั่นเนาะ
นี่ยังล่ะแม่
แม่ใหญ่
เอาลงมาเลยลูกเดี๋ยวแม่เคลียร์เอง
อันเพิ่นพิการน่ะแหม
บ้านหนองสะพัง
เออ เพิ่นพิการผัวเพิ่นก็พิการบ่เนาะเฮ็ดจั่งใด แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เรือนเพิ่นอยู่มอมอ คือเรือนซุมโตไปนี่ล่ะซอย ที่เลี้ยวบ้านไปทาง คุ้มทางสิออกมาทางลัดนั่นล่ะ
อืมซื้ออย่างน้อยนี่
เรือนพระเจ้าหลวงสร้างให้แหม
เงินฟรี
เออ แล้วบัดนี้
สิขึ้นพ่ออยู่ดอก แต่ว่าจำซื้อเรามาได้
เออเพิ่นมาแม่นบ่ เขาเจ้าไปขายชุดไหม
โอ้
เลาก็เลยว่าโอ๊ย บ่ซื้อดอกชุดไหม
เป็นยัง
อันคันซื้อแล้วกูก็สิไปยืนเบิ่งไฮโลมันบ่ถูก มันบ่สมกับชุดไหมว่าซั่น
บ่สมสุดไหมติเอามันเตี๋ยไฟลงเขาปวดบ่นี่
เออ
บ่สม
บ่ว่าไปขายหยังก็ไปแม่นบ่บัด
บ่สมสุดไหมแพงๆติ
เออบ่ชุดไหมแพงดอกว่าซั่น
เอาน้ำไม่กินเลยบ่ของแม่สีเขียว น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บดีอ่ะ เอามาเทอีกเลย
โอ้ยฝากขอโทษ
อันแม่ใหญ่เจ้าอยู่สามไชเจ้ารู้จักเขาอีหนิงบ่ซั่นน่ะ
<laughs>
โอ้ก็อยู่นำกัน
อยู่ใกล้ๆกันละติ
เออเรือนเขาก็อยู่นำกัน ว่า
บัดนี้มันสิขับน้ำมันออกมาแล้วบัดนี้บัดนี้มันก็สิแตกใส่เฮาเด้อบัดนี้
มันก็จะอร่อยใช่ไหม
มันสิแตกใส่เฮานี่แหละบัด
แตกสู้ๆเสียเฮาเลย
พอไม่มองมีบอกระบายออกเพื่อนเตาอันนั้นไง
อ๋อที่มันแพงๆใช่ไหมที่ที่มันแพงๆมันสิมีหม่องระบายน้ำมันแม่นบ่ลูก
อืมแล้วก็แบบเตาถ่านมันสิมีหม่องรูระบายน้ำมันออก
อืมอืมเออใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็รีบย่างรีบกิน
ถึงมันจะไม่แตกก็แซว
ใช่ ใช่แล้ว
ฉลาด
ฉลาดมากดีเลยโอ้น้ำจิ้มแบบอร่อยมากจ้ะเอาแก้วน้ำหนูเหรอลูก
ตอนนี้ไง
นู่นนู่นของหนูสีเหลืองของแม่สีเขียวกับพี่แอร์ของแม่
เอา
กินได้แล้วค่ะ
พี่แอร์ไฟลงทั่วอยู่หรือเปล่า
แอบปรับสุดแล้วเด้อ
รับสุดเขากับบรรยากาศด้วยค่ะหมูกระทะย่ามหนาวเอาลืมสื่อไข่ลูก
บโบแลบลิ้นเด้อ
เนี่ยอันนั้นมาอะไรนะที่แอร์ว่าเราเอามาใส่ตอนนี้ทันไหมฮะ
ค่ะ
เอาพอแล้วลูกไม่ทันบอก
อัน
เราก็ลวดไปพอก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวมันติดกระทะรอกินค่ะทีนี้
ปวดหลัง
ปวดหลังเลยก้มบ่อยปวดหลังเลยไม่ดูก่อนนะว่ามันบ้างอืมสมัครเลยบอกต้องเป็นเนยอย่างหรอเค็มบอก
มันเค็มได้จิ
เนยจืดเหรอเนยสดออมที่
แม่ไม่สั่ง
โอ้หนูยังอยู่ใกล้แม่โอ้หนูยังอยู่ใกล้แม่กลัวหนูล้มตรงนี้
เอาแม่บ่เจ็บแขนบ่
ธรรมดา
เดี๋ยวมันก็เจ็บเสื้อนี่แรงนี่ล่ะแม่เจ็บแท้
เจ็บอยู่เจ็บนิดๆนี่ไปฉีดวัคซีนมาหาไฟเซอร์
แม่บอกว่าชิว
ชิว
บ่เจ็บบ่เจ็บอีหลี
ชิวจริงเอ๊ะนั่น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 อ่าหนูอยากกินอันไหนมันหนูเอาลูกชิ้นใช่ไหมสุกแล้วนี่ลูกชิ้น
ตอนฉีดเจ็บบ่
บอกหมอคุณหมอมือเบามาก
จริง
อ้าวหนูจะทำมันนั้นตก
ยายไก่นั่นโทรบอกให้แม่ไปฉีดอยวนบ้านพ่อเจริญแต่ว่าแม่นั่นไปฉีดอยู่โรงพยาบาลยายไก่เราถามแม่ตั้งนู้น <laughs> เข้าใจคนละอย่างผู้นึงบอกไปฉีดอยวนศาลากลางบ้านผู้นึงไปฉีดโรงพยาบาลเนาะยายไก่ว่าเอ้าถาตั้งโดนคือบ่เห็นมึงมาจักเทื่อยายไก่ว่าเอ้าหนึ่งคือไปฉีดโรงพยาบาลพุ่น <laughs> หนึ่งคือว่าได้ไปฉีดอยวนอันนั้นสันดอกมันคนละหม่องละบอนเอาอันนี้ไข่ลูก
ใครหรอ
ไข่ไข่
ตกหลังคนเอง
ตอนที่แอร์ไฮตอนที่แอร์ฉีดอะหมอแอกทาผม
เอาไอ้ได้ลูกคนบอก
อืมหมออย่าเฝ้าอย่าอย่าเฝ้าสิเด้ขอสิถ่ายรูปอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าว่าซั่น
<laughs>
ครูอะสิเป็นคนถ่ายรูปนะว่าแบบเออเด็กน้อยมาฉีดส่งให้ผอเถอะเบิ่ง
เออ โอ้ให้โอ้โอ้เบิ่งแต่เด็กหน่อย
อย่าเฝ้าเด้อย่าเฝ้าเด้อย่าเฝ้าถ่าย
อะไรก็รอให้มันหายร้อนก่อนต้มผักก่อน
อย่าเฝ้าถ่ายเด้ข่อยแอกท่าก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
<laughs> ต้มผักแบบ
แต่คนหลายแฮงเด็กน้อยมาฉีด
ลวกๆก่อนนะคะ
อุ๊ย
ย่างต้มกันจุกๆไปเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
ติดแขว
เข้ากับบรรยากาศหนาวๆใช่ไหมคะ <laughs> อ
มันง่ายแล้วเหรอ
ออแกนกินปูอัด อืม
ส่วนพี่ยังไม่กินค่ะ
อืมตบท้ายด้วยอะไรคะเนี่ย <laughs> ห้ามเซ็ต ห้ามเซ็ตเสื้อ <laughs> ห้ามเซ็ตเสื้อนะคะ
โอ้
โอ้หันหน้ามาดิออแกน <laughs> เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
เอาแกเป็นโพนี่มีเขา โพนี่ก็ต้องมีเขาแล้วไหม
อืม <laughs> เรียบร้อยค่ะ ไม่ <laughs> ยิ้มแล้วก็ว่ากันใหม่มาตอนนี้
ถ้าว่าไม่ได้กิน
บรรยากาศหน้าบ้านคือเก่าค่ะมื้อนี้
อุ้ยมีดาวด้วย
หนาวหนาว
ไม่มีดาวด้วย
ในโทรศัพท์มองเห็นหรือเปล่าดาวอ่ะอืม
ไม่เห็นดอก
เนาะมันมืดๆไง <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย